เอยโยสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับใน map อ๋อไม่ใช่ออตาใน map Anime Adventure นะครับผมซึ่งใน map นี้นะครับมันจะเป็น map ที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะไม่รู้ว่ามันเป็น map ใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับซึ่ง map นี้นะครับผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับก็มีคนเล่นประมาณ สองหมื่นสี่พัน เลยถือว่าเยอะนะเยอะมากนะครับผมก็เลยสนใจอ่าเลยแบบอยากจะมาลองเล่นดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับสำหรับ map นี้นะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันว่าใน map นี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับก็ถือว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสอนผู้เล่นใหม่ด้วยเลยละกันนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะเล่นแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าแบบนี้มันมีอะไรบ้างนะ let's go ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครที่คิดจะเติม Robux แต่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Lawabux ร้านบริการขาย Robux rate เจ็ดเติมแบบ วี พี Server และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆสูงถึง rate สิบกันเลยทีเดียวโอ้โหไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีบริการขายทอโค้ด Roblox กันอีกด้วยหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมก็มาใช้บริการกันด้วยนะครับโอเคนะฮะตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วหน้าตาของ map ก็จะประมาณนี้เฮ้ยถือว่าดีนะคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับมันจะมีตัวละครให้เรามาฟรีอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเพราะว่าเอ่อตอนที่ผมกดเข้ามาหน้าเกมแรกๆเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่มันจะให้ตัวละครฟรีหรือมั้งเพราะตอนนั้นผมไม่ได้อัดไว้ดิลืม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 ขอโทษขอโทษขอโทษมีเจนอตตรงนี้อันนี้คืออะไรคือโค้ดอ๋อเป็นที่ใส่โค้ดนะครับทำไมมันไม่ให้ใส่โค้ดแบบโอเคไม่มีเนี่ยมันไม่มีให้ใส่โค้ดเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราต้องใส่โค้ดเนี่ยเราต้องมาใส่ในตรงนี้เลยนะครับที่มันเขียนว่าโค้ดนะครับเราต้องมาใส่ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น unit นี่มันจะได้ตัวนารูโตะตัวนี้มาเนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะให้ตัวนี้มาฟรีหนึ่งตัวนะฮะแล้วกด equip ไปเลยเรียบร้อยกดใส่ละเรียบร้อยต่อไปถ้ากดตัว F มันจะเป็นการเปิดสต็อกอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก game pass เนี่ยไม่เกี่ยวกัน item item เรายังไม่มีอะไรเนี่ยเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันดูเวลกูดิเวลกูมีแค่หนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น summon โอเคมันจะเป็นการ warp เข้าไปเอาจริงนะเว้ยทุกคนคือผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบพวก All Star Tower Defense อะไรอย่างเงี้ยเลยพวกอ่าเกม Defender อะใช่วะนั่นแหละประมาณนั้นแหละมันไม่ค่อยต่างกันมากเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าสุ่มหุ้ยมาดาระถ้าผมกด buy สิบครั้งไม่ได้หรอแล้วอยากได้มาดาระว่ะโอ้โหตัวละครคือมันไม่มี common เลยเนี่ยมันมีตั้งแต่ rare epic แล้วก็ legendary แล้วก็ไปอันนี้เลยนะครับไม่รู้อ่านว่าไง <laughs> โอเคแล้วก็มันมีแค่นี้ใช่ไหมมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูมี trade ด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น quest เป็น quest รายวันเนี่ยถือว่าโอ้แต่ว่าได้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับก็คือโอ้โหก็วันหนึ่งก็น่าจะได้สองร้อยขึ้นเนี่ยอืมถือว่าดีไหมไม่รู้เหมือนกันผมอยากสุ่มอ่ะสุ่มสุ่มสิบครั้งสิบครั้งเหรอสิบครั้งก็คือก็น่าจะมาห้าร้อยใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันก็เรากด buy ไปก่อนนะ ได้ rare เนี่ยไม่แปลกเลยเนี่ยทำไมกูได้ rare ป้าบได้ rare แล้วโอ้ย โอเคเยี่ยมมันมีเสียงเพลงอยู่นี่ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยปิดก่อนเราได้ unit มาเพิ่มอีกสามตัวนะฮะแล้วก็ใช้ใช้เอ้ามันใช้ซ้ำกันได้นี่ว่าเราสามารถขายได้ด้วยนี่ว่าเออนี่ไง sell ขายไปได้ต่อไปอันนี้คืออะไรอันนี้ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นที่ให้รับฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจหุ้ยแต่ว่ามันรับเยอะจังวะใช่วะอันนี้ผมเดานะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันได้สี่ร้อย gem อันนี้น่าจะเป็นอ่าเป็นการแบบ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินอะไรอย่างพวกพวกนี้แหละครับผมเดานะคล้ายๆกับพวกออตาอย่างนี้แหละนะครับอันนี้อ๋ออันนี้ raid อ๋อใช่ปะไม่รู้เหมือนกันอ๋อ คือในคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เล่นมากมายเพราะว่ามันเป็น map ใหม่แล้วผมก็ยังไม่เคยเล่นเนี่ยอันนี้เป็นผมตกมันจะเป็นอะไรไหมอ้าวไม่ตกด้วยยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงคืออะไรวะไม่เข้าใจเลยมันคือต้องต้องอะไรอ่ะมา e อ่า อีโวเหรอไม่รู้มันต้องใช้ อีโวแล้วกูจะเป็นไงโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนครับผมว่าผมเข้าเซิร์ฟปกตินะทำไมไม่มันไม่มีคนเลยวะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยอาจารย์โกโจ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมัน
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。
นี่ไง play โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น Challenger นะครับลองเล่นแบบ play ก่อนแล้วกันมันมี raid ด้วยนะครับมันมี raid ก็คือตรงนี้อ่าห้องแรกแล้วก็อ่ะลงอันแรกก่อนเลยแล้วกันโอเคอันนี้ก็คือโอ้ยเดี๋ยวทำไมมีเสียงเพลงวะอันนี้คือเป็นด่านดาวดาวนาเมกใช่ไหมโอ้ยถือว่าทำสวยนะครับโหวตสตาร์ทโอเคงั้นผมสตาร์ทเลยเอ่อวางวางตัวอะไรก่อนดีวะมันมีหกร้อยเริ่มมาหกร้อยหรอเอานาโตะก่อนแล้วกันนาโตะดูวงแบบดูดีกว่านะ skip wave โอเคกดไป damage นาโตะเราอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเนี่ยเปิดขึ้นอีกนิดนึงไม่ได้เหรอเป็นหกเนี่ยแล้วก็ cooldown สองวิระยะเก้าอืมโอเคถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่มั้งมั้งนะไม่รู้เหมือนกันอัปเกรดใช้สามร้อยนะอัพไปเมื่อกี้เท่าเท่าที่ผมสังเกตนะทุกคนคือผมรู้สึกว่าการโจมตีของ map map นี้เนี่ยน่าจะ smooth กว่า map All Star หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า map All Star เนี่ยเวลาเวลาตัวละครปล่อย skill ไปอะเวลา skill มันโดนอะแต่บางทีมันยังไม่ตายไงหรือมันอาจจะตายก่อนโดน skill นะครับแต่ว่า map นี้เนี่ยดูดิ skill โดนปุ๊บคือตายเลยซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นข้อดีข้อดีกว่า map All Star ส่วนหนึ่งนะถ้าจะให้ผมคิดนะครับอันนี้ผมว่าในเรื่องนี้มันดูดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัพขั้นสุดท้ายเลยดีกว่า อุ้ยใช้เงินเยอะจังวะเอ่ออัพขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่ พันห้าร้อย อัพไปเรียบร้อยอันนี้คือ max แล้วทุกคนอาจจะได้ยินเสียงหมาหน่อยนะครับ เห็นปะ คือ ความ smooth มันแบบโดนอะไรวะ skill โดนตัวปุ๊บคือตายปั๊บอะผมชอบในส่วนนี้แหละ มันมีข้อดีกว่า map All Star นะ แต่เอาจริงถามว่ามันต่างกับ All Star ไหมมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรมากมายนะแค่ภาพแล้วก็เอฟเฟกอาจจะเอฟเฟกเนี่ยอาจจะ smooth กว่า ภาพก็อาจจะสวยกว่าเนี่ยมันแบบเวอร์เวอร์กว่า All Star ไหมมันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะ เอ่อบาคุโกใช่ไหมสองพันเฮ้ยมันเล็งแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยผมชอบอ่ะ ดูดิ ดูความ smooth <coughs> ดูความ smooth ของมันดิ คือมันเล็งตามเลยเว้ย ดูดิ เออว่ะทำทำแปลกดี เพราะว่าปกติผมเล่นแต่ All Star ไงแนวเนี้ย โอเคเรียบร้อย อันนี้คืออัพตันละ damage อยู่ที่สามสี่นะครับ cooldown ห้าเอ่อ cooldown หกวิ แล้วก็ระยะยี่สิบเอ็ด damage ก็ไม่ได้แย่ ตัวที่ damage สูงสุดก็อาจจะเป็นอ่าโบโกเนี่ยเพราะว่าโบโกนี่สามห้านะครับอันนี้สามสี่เดี๋ยวนะมันมีกี่ wave วะเนี่ย อันนี้คือผมลงอะไรวะเนี่ย ลง story mode หรือเปล่า ไม่ได้ดูอ่ะ ผมลง play อย่างเดียวอ่ะ แต่คือผมงงมากว่าอันนี้คือมันมีกี่ wave วะยี่สิบหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ผมเล่นจบแล้วกันนะ แม่งโคตรนาน โอเคนะครับ คือเมื่อกี้ผมได้ออกจากเกมแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมไปเล่นอ่ะ คือผมไม่รู้ไงว่ามันจะจบใน wave ที่เท่าไหร่เนี่ยมันนานมากอ่ะ มันไป wave ที่ประมาณยี่สิบมันก็ยังไม่จบเลย ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะ เออ ผมก็เลยงงว่าอ่ามันจะจบ wave ที่เท่าไหร่ว่า ก็เลยกดออกเลยนะครับ เสียเวลา เอาเป็นว่าเรื่องนั้นผมไม่รู้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เคยเล่น All Star Tower Defense มาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะคุ้นเคยในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรด การทำ quest นะครับรายวันหรือว่าเป็นอีเวนต์หรือว่าต่างๆนานานะครับหรือว่า unit อะไรพวกนี้นะครับก็แต่เอาจริงนะ unit ไอ้พวกเนี้ยหน้าเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆแบบอ่า Anime Fighter Simulator เลยใช่ป่าวะเออนั่นแหละนะครับคล้ายๆกัน แล้วก็สิ่งที่ผมเนี่ยนะครับเล่นแบบไหนแม่งก็เหมือนเดิมตลอดก็คือเรื่องของการสุ่มกาชาได้เองนะครับกูเล่น map ไหนแม่งก็แบบเกลือหมดทุก map ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือมาแบบมาลองทดสอบเล่น map นี้เลยเฉยว่า map นี้มันคือ map อะไรแล้วก็แนวอะไรเนี่ยแต่ก็พอเล่นจริงก็คือรู้เลยเนี่ยคือแค่เข้ามาแล้วก็มี summon อะไรพวกเนี้ยเออ summon อะไรพวกเนี้ยผมรู้เลยเนี่ยมันคือแนวอะไรนะด้วยความที่ว่าผมเล่นแนวเนี้ยจนแบบจนเบื่อแล้วนะครับผมก็เลยอ่าอยากจะเล่นแนวใหม่บ้างเลยผมนะถือว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันว่าอ่าสำหรับใครที่แบบเข้ามาแล้วแบบยังไม่รู้ว่าตรงไหนคืออะไรยังไงนะครับผมนะก็ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you ครับผมบ๊ายบาย